กินขนมจีน น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าปลาช่อน แต่ไม่ได้กินปลาเลย กินแต่ขนมจีน ขนมจีนนี่ก็ลวกแล้วเมื่อเช้า แล้วก็ใส่หอมแดงกระเทียมพริกทอด อร่อยมากเลยค่ะ แคบหมู แคบหมูก็ถูกใจค่ะ หมดไปเกือบถุง ถุง 10 บาท ถูกนะเนี่ย ทำเองยากจะตาย เดี๋ยวต้องปิดก่อน เดี๋ยวต้องเก็บผักลวกใส่ถุงไว้ เนี่ยค่ะ ผ้าที่ซื้อมาเนี่ย มันผืนมันเล็กไปค่ะ เราซื้อแพ็คหนึ่ง แพ็คหนึ่งหกผืนมั้ง แต่มันเล็กไปค่ะ ถ้าซื้อผ้าขาวม้ามาละตัดเป็นสามชิ้นอ่ะ กำลังพอดี กว้างดี นี่มันแคบไปค่ะ โอ้ อิ่มอร่อย ไปทำงานที่ข้างกำแพงมา ไปถอนหญ้า ออกกำลังกายนิดหน่อย นี่ค่ะ พริก หอมกระเทียมทอด เยอะแยะเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บ <laughs> รอให้เย็นๆ ก่อน หอมอร่อยมากเลยค่ะ กินกับขนมจีน ดีกว่าไปกินน้ำเงี้ยวอีก ไปกินน้ำเงี้ยวที่เขาขายมันชอบท้องเสีย <laughs> ไม่รู้ว่าเขาเอาน้ำเก่าใส่ไปด้วยหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวก็จะพักผ่อนก่อนนิดหน่อย โอเคค่ะเพื่อนๆ อุ๊ย สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้